ถ้าเกิดราคาตกลงกันได้ก็ปล่อยนะครับเนาะ
ปล่อยครับปล่อยทุกมื้อครับ
อ๋อปล่อยทุกมื้อ
อ่าปล่อยทุกมื้อถ้ายังว่าอ่า
เออครับผม
อ่าชอบใจนะครับจะเอาหน่อยเอามากก็ได้
เป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
ครับแต่ถ้าถ้าจะยกก็ได้
ครับ
ราคายกก็จะเป็นราคาแบบหนึ่งถ้าจะเป็นเอ่อคัดเนี่ยก็จะเป็นราคาแบบหนึ่งถ้าจะคัดเอาตัวใหญ่ตัวอ่าดูพ่อเข้าตากะมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งครับ
ครับ อันนี้เป็นบราซิลบ่ครับพ่อ
ไอ้ตัวตัวนี้ก็จะมันจะเป็นอ่าสิ้นกับบ่สิ้นแท้แต่ก็จะเป็นบาซินนั่นแหละครับ
เพราะว่ามันหูใหญ่เนาะ
ครับ
อืม
หูหูยาวนี่มันจะเป็นตระกูลบาซินติดตระกูลบาซินครับ
ครับผม อืม ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับมื้อนี้จะพาเขามาเบิงฟาร์มเลี้ยงงัวครับผมมาสอบถามถึงเรื่องราวนะครับ ในการเลี้ยงนะครับกับคุณพ่อนะครับเพิ่นเลี้ยงอยู่นะครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อเลี้ยงงัวสายพันธุ์ไหนครับ
อ่าสายพันธุ์อ่าทั่วไปครับ
ทั่วไป
จะเป็นทั้งบามันทั้งไทยใหญ่
อืม
บาซินก็มีครับ
ครับผม ลักษณะการเลี้ยงนี่เป็นเลี้ยงแบบแบบจังไดครับ
เลี้ยงแบบว่าเชิงขุน
ขุน
ครับแต่ขุนแบบธรรมชาติครับ
ขุนแบบธรรมชาติ
คือว่าบ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร
อืม
บ่ได้เลี้ยงบ่บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารกับเป็นกระสอบ
ครับ
เป็นห้ำพวกนั้นบ่ได้เลี้ยงมันเหมือนอะไรก็บ่ได้เลี้ยง
โอ้
คือเกี่ยวหญ้าเลี้ยงฟาง
ครับ
เลี้ยงเฟียงเฮาเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
ก็คือว่าเลี้ยงเลี้ยงมาโดนแล้วบ่
เลี้ยงมาได้สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีเป็นอาชีพเลยเนาะ
ครับ ก็เป็นอาชีพครับเมื่อก่อนผมทำนาครับ
ครับ
เมื่อก่อนทำนาที่นี่
อืม
อ่าพ่อทำนามันหลายอย่างเนาะ
อืม
ผมก็เลยละละจากทำนาหน้าให้เขาให้ให้ลูกหลานเขาเช่าไป
ครับ
ผมก็เลยหันมาเลี้ยงงัว
เลี้ยงวัว
ครับผมว่างัวถึงว่ามันจะบ่มีวันอาทิตย์วันเสาร์
อืม
อ่าบ่มีฝนตกแดดออก
ครับ
แต่ว่ามันเป็นอาชีพที่ผมว่ามันมันมันมีรายได้ดีอยู่ครับ
ครับ
ครับมัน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 ก็เหนื่อยบ่เหนื่อยครับแต่ว่าเฮามีใจฮักมันก็อยู่ได้ผมว่าอยู่ได้อยู่ครับ
ครับ อืม อันนี้เป็นคอกเนาะครับเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นคอกธรรมดาครับ
คอกวัว ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแม่นบ่ครับ
ครับมาสิบก้ว่าปีแล้วครับ
โอ ครับผม คุณพ่อเลี้ยงนี่ก็คือปล่อยแหน่ให้ฟางแหน่บ่ครับหรือจั่งใด
ครับก็ปล่อยในเนื้อที่อยู่ติดทางใหญ่เนี่ยนะครับประมาณสิบสี่ไร่ครับ
สิบสี่ไร่ครับผม
ครับเมื่อก่อนทำนาครับแต่ที่นี่พ่อเลี้ยงงัวผมก็เลยหยุดจากทำนาเลยมามามาเป็นที่พักงัวครับ
อืม โอ้ ครับ
คือว่าผมบ่ได้ขังไว้กับคอกคอกมันน้อย
อืม
คือผมปล่อยไปในเฉพาะที่สิบสี่ไร่นี่ให้ให้ให้มันเดินให้มันบริหาร
อืม
อ่าร่างกายมันมั่ง
ครับ
ผมก็ออกไปตัดหญ้ามาให้มัน
ครับ
นะครับ
อ่า เป็นจั่งใดครับ คุณพ่อเลี้ยงแบบนี้ถือว่าเป็นเชิงพาณิชย์บ่หรือครับเป็นหรือเป็นการอนุรักษ์จั่งใดครับ
ก็คือว่า เลี้ยงแบบนี้นะครับก็คือว่าเป็นการแบบว่าเสริมรายได้ให้กับอ่าครอบครัว
อืม
เลี้ยงไปเรื่อยๆครับแต่ว่าถ้ามันพอมีราคาเฮาก็ปล่อย
อืม
ปล่อยไปแล้วก็ จะมาเลี้ยงใหม่
ครับ
นะครับก็ไอ้เรื่องขาดทุนนั้นบ่ขาดทุนนอกจากว่าช่วงมันจะดีน้อยดีมากกำไรเท่านั้นเองครับ
อ๋อ กำไรน้อยกำไรหลาย
อ่า ครับกันมาหน่อยกันมาหลายแต่ว่าถ้าถ้าคิดว่าเฮาสิเอาทุนไปกู้มาเลี้ยงนะครับมันมันจะลำบากสักนิดนึง
ดีบ่ครับ บ่ดีเนาะ
บ่ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดเฮากู้มาเฮาจะต้องลำบากใจหลาย
อืม ครับ
ลำบากใจหลายๆอย่างเพราะว่าหนึ่งถึงเวลามาเฮาต้องต้องต้องส่งเพิ่น
อืม
ทั้งดอกทั้งต้นทุนเนี่ยก็จะลำบากถ้าเฮาจะเลี้ยงระยะไวๆนะมันมันมันบ่ได้ครับ
ครับ
มันต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็มีใจรักนะครับผมว่าอยู่ได้ครับเมื่อก่อนผมก็ทำไรทำหน้านะครับบัดที่นี้พ่อเห็นว่าไรหน้านะมันมันต้องใส่แรงงานต้องใส่ทุนทรัพย์
อืม ครับ
อยู่สมควร
อืม
นะครับที่นี่ผมก็เลยละจากอ่าหน้าให้ลูกหลานเขาบริหารต่อ
ครับ
ผมก็เลยเอาทุนตรงที่ให้อ่าชาวนานั้นมาอ่าบริหารกับงัว
ครับ
มาสิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ
เลี้ยงที่แรกผมเลี้ยงอ่างัวตัวตัวเมียครับ
ครับ
คือตัวเมียนี่คือว่าเขาเขาว่าที่ว่างัวต้นน้ำบ่เนาะ
อืม
เลี้ยงมาได้ประมาณ สองสาม ปีผมก็เลยเลี้ยงมาตลอดครับจนจนถึงสูงสุดสามสิบตัวครับผมเลี้ยงคนเดียวครับ
อืม ครับ
ถึงสามสิบตัวมันก็มีเนาะมันก็มีอ่าต้องทำใจนะครับมันก็มีบางที่อาจจะมีตายมั่งมีเจ็บป่วยเฮาต้องดูแลเฮาต้องเอาใจใส่ครับ
อืม ครับ
ผมผมคิดว่าถ้าเฮาทำหยังเฮาต้องมีใจรัก
ครับ
เฮาต้องมีใจรักเฮาต้องเอาใจใส่นะครับถ้าเฮาบ่มีใจรักเรามันก็จะไปบ่ได้และอีกอย่างนึงถ้าเฮาบ่มีทุนจะเฮาไปเอาทุนของเพิ่นมามาเลี้ยงก็ถ้าเฮาสิเอาไว้ๆนั้นบ่ได้หรอกครับจะเอาไว้ๆมันบ่ได้เพราะว่าอันนี้เฮาเลี้ยงไปเรื่อยๆช่วงไหนมันดีเฮาก็ปล่อยแต่ช่วงไหนที่ราคาบ่ดีเฮาก็เฮาก็เก็บไว้ก่อน
ครับ ครับ
อ่าขายขี้ขายหยังไปพอได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้าตัดหยัง
ขายขี้งัวเนาะ
ครับขายขี้งัวครับแต่ถ้าบางบางคนนะครับมีทีมีแรงน้ำอย่างนั้นดีครับก่อนที่จะคิดเลี้ยงงัวนี่นะครับผมอยากจะฝากกับพี่น้องนะผมเลี้ยงมาประมาณสิบกว่าปีตั้งแต่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
ผมกับพ่อพ่อพ่ออยู่ได้ครับ
อืม
พ่ออยู่ได้นะครับผมบอกว่าถ้าเฮามีใจรักซะอย่างนะครับดีอยู่ครับดีอยู่
ตัวผู้ ตัวผู้มันเป็นราคากว่าตัวเมียบ่ครับ
มันไอเรื่องว่าเป็นราคาหรือบ่เป็นราคานี่มันมันอยู่กับสายพันธุ์ครับ
ครับ
อยู่กับสายพันธุ์อย่างอย่างของผมเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์อ่าทั่วไป
อืม
บามันมั่งไทยใหญ่มั่งบาซินสมมั่งไทยมั่ง
ครับ
นะครับมันผมเลี้ยงทั่วไป
อืม
สายพันธุ์ทั่วไปก็ถามมันสายพันธุ์ดีหน่อยมันก็ได้มันสวยๆหน่อยก็ได้ราคาดีหน่อย
แล้ว แล้วมีแบบชาวบ้านเขามาให้ทับบ่ครับ หรือจั่งใดครับ
อันอันนี้คือว่าผมบ่ได้รับทับ
บ่ได้รับทับเนาะ
บ่ได้รับทับครับเพื่อผมเลี้ยงแล้วก็ถ้ามีพ่อค้ามาจีบมาหยังถ้าเห็นว่ามันมันพอใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
อืม ครับ
ก็พอพอฟังก็ก็ขายไปก็ปล่อยไป
อืม ครับผม
ถ้าถ้าปล่อยไปแล้วก็ไปจับมาเลี้ยงใหม่นะครับคือว่ามันดีตรงนึงครับที่เลี้ยงงัวนะครับนะมันดีตรงนึงคือว่าเฮาว่าราคาได้เฮาว่าราคาได้ครับคือว่าถ้าเฮาว่าราคาไปแล้วเพิ่นบ่สู้เฮาก็คิดว่าเฮาเฮาเฮาเลี้ยงได้เฮาก็เลี้ยงไปก่อนอ่าถ้ายังว่ามันเพิ่นสู้เฮาก็ปล่อยไป
อืม ครับ
ก็จับมาเลี้ยงใหม่คือว่าเลี้ยงงัวนี่มันมันมันเฮาว่าราคาตั้งราคาของเฮาได้
ครับ
ครับแต่ถ้าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เฮาก็บ่ได้ลืมบุญคุณของไร่ของนาเนาะครับเนาะ
ครับผม
เฮาก็อ่าอาศัยเขาเลี้ยงชีพมาก็บ่ได้ลืมบุญคุณของไร่ของนาแต่ว่าทุกมื้อนี่อ่าการทำไร่ทำนาก็ดีอยู่แต่ว่าต้นทุนมันมันสูงครับสูงทุกอย่าง
อืม มันสูง ครับผม ทุกอย่าง <chuckles>
ถ้าเฮาบ่มีอุปกรณ์เครื่องมือของเฮาแล้วก็จะอ่าทำให้
อืม
อ่าลำบากใส่ทุนเยอะ
ครับ
นะครับอย่างก็ผมก็เลยหันมาเลี้ยงงัวก็เลยยึดอาชีพเลี้ยงงัวอ่าเป็นหลักครับผมก็พอพออยู่ได้ครับอยู่ได้แต่ว่าให้ให้มั่งมีก็ก็บ่บ่มั่งมีแล้วก็แต่ว่าให้อ่าอันอยู่ก็มีพออยู่พอกินครับมีพออยู่พอกินครับ
อืม ครับผม อืม ครับผม คุณพ่อประสบปัญหาหยังแหน่บ่ครับใน ในการเลี้ยงวัว เจอโรคภัยบ่
ปากาไอไอเรื่องเป็นโรคนี่ครับเมื่อก่อนนี่เนาะผมเลี้ยงผมก็ยังบ่ทันเข้าใจเนาะใหม่ๆเนาะ
ครับ
ก็จะมีปัญหาปัญหาอ่าอย่างอย่างเลี้ยงตัวแม่เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหางัวเป็นหมันมั่งงัวอ่าออกอ่าออกลูกมาก็บ่ค่อยได้ลูกมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่ามัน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 บ่ประสบการณ์ตรงนั้นพอพอหันมาเลี้ยงตัวผู้พอเลี้ยงตัวผู้นี่ก็มีอ่าเท้าเปื่อยปากเปื่อย
ครับ อืม ครับ
อ่านี่เจอมาแล้วครับเจอมาใหม่ๆนั่นพอหันจากจากตัวเมียมามาเลี้ยงตัวผู้นี่ก็ยังบ่ประสบการณ์ก็เจอมาแต่ผมน่ะผมบ่เคยได้ไปหากรมปศุสัตว์มานะครับผมผมผมฉีดของผมเอง
ฉีดเอง
ผมไปซื้อยาผมไปปรึกษาร้านที่เขาขายยาว่าอ่า
อืม
งัวป่วยแบบนั้นใช้ยาตัวใด
ครับ
ยางัวท้องเสียใช้ยาตัวใดผมผมก็มาฉีดของผมเอง
ครับ หายเนาะ
ก็ ครับก็หายครับหายอัน้นี้แต่ช่วงระยะหลังๆนี่ผมจะฉีดวัคซีนครับผมจะฉีดวัคซีนตลอดนะครับถึงเวลามาผมจะไปขอวัคซีนมามาฉีดวัคซีนไว้
โอ ครับ ช่วงที่เป็นไอ้พวก Lumpy Skin นี่คุณพ่อเจอปัญหาบ่ครับ
นี่ครับนี่นี่ครับเนี่ยเนี่ยครับตัวเดินมานี่นะครับตัวนี้ละลำปีที่กินนอกนะกับเป็นแต่มันเป็นหน่อยตัวนี้เป็นหลายครับผมคิดว่าจะบ่รอดครับ
อืม เป็นหลาย บ่รอด
นอนบ่กินหญ้าอยู่นี่นะครับที่เห็นว่าเนี่ยยังยังเป็นตุ่มยังอันนี้อยู่ครับเนี่ยถึงว่ามันหายแล้วก็ยังอันนี้อยู่
อืม ครับผม อืม
นะครับแต่เย็นนี่สมบูรณ์ครับสมบูรณ์อยู่
ครับผม เอ่อ คุณพ่อ ถ้าเกิดราคาตกลงกันได้ก็ปล่อยนะครับเนาะ
ปล่อยครับปล่อยทุกมื้อครับ
อ๋อปล่อยทุกมื้อ
อ่าปล่อยทุกมื้อถ้ายังว่าอ่า
เออครับผม
อ่าชอบใจนะครับจะเอาหน่อยเอามากก็ได้
เป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
ครับแต่ถ้าถ้าจะยกก็ได้
ครับ
ราคายกก็จะเป็นราคาแบบหนึ่งถ้าจะเป็นเอ่อคัดเนี่ยก็จะเป็นราคาแบบหนึ่งถ้าจะคัดเอาตัวใหญ่ตัวอ่าดูพ่อ เข้าตากะมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งครับ
ครับ อันนี้เป็นบราซิลบ่ครับพ่อ
ไอ้ตัวตัวนี้ก็จะมันจะเป็นอ่าสิ้นกับบ่สิ้นแท้แต่ก็จะเป็นบาซินนั่นแหละครับ
เพราะว่ามันหูใหญ่เนาะ
ครับ
อืม
หูหูยาวนี่มันจะเป็นตระกูลบาซินติดตระกูลบาซินครับ
ครับผม อืม ครับ คุณพ่อคุณพ่อจับมาเลี้ยงนี่ตั้งแต่ตัวน้อยปานใดครับ
ยัง
ประมาณอายุเท่าไหร่ครับ
กาตัวน้อยๆครับคือว่าไอ เขาเขาจะแยกเมเขาจะแยกเมมันครับเพราะว่ายังลองเบเบอยู่ ยังยัง
แยกแม่มาประมาณจักเดือนครับ
ก็ผมว่าอยู่ประมาณสักสามเดือน
สามเดือนจับมาแล้ว
ครับอันนี้เมษาเนี่ยจะจะเข้าสามปีครับ
อ๋อสามปี
ครับงัวมันมันแก่นนุ่ม
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องอ่าเที่ยวต่อไปผมจะบ่เอาครับอย่างนี้เพราะว่ามันมันกินเวลา
อ๋อ ครับ
ถึงว่ามันมันมันจะได้มันจะได้ก็จริงแต่ว่ามันกินเวลาครับ
อืม
ถ้าถ้างัวงัวจับงัวประมาณสักอ่าเครื่องเครื่องมาหน่อยมีอายุหน่อยมันก็มันก็จะเลี้ยงง่าย
ครับ
ก็เหมือนกับคนที่เป็นงาน
อืม
กับอ่าเด็กน้อยที่บ่ฮู้งานอย่างนี้นะครับ
ก็ประมาณว่าจับตัวน้อยมาเลี้ยงจนใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับจะอ่าอีกเมษาในเดือนหน้านี่ก็
สามปี
ก็สามปี
เออครับ อืม
สามปีเต็มครับ
อืม ไอ้วัคซีนนี่คุณพ่อฉีดทุกปีบ่ครับ
อาฉีดปีละสองเทื่อครับ
สองเทื่อ
ครับผม
มีมีหยังแหน่ครับ
เอ่อกามีพวกเจ็บป่วยนี่ต้องติดไว้ประจำครับยาแก้เจ็บแก้ป่วยแบบบางที่มันอ่าไข่เขาเรียกไข่สามมือไข่ไข่ลากตึงหลักตีนอะไรจะกินอย่างนี้นะครับ
อืมแล้วก็ แล้วก็อันนี้ก็ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
อ่าปากไอ้นี่นะครับปากเปื่อยเท้าเปื่อยนี่จะเป็นตัวที่ไอ้นักนะครับ
ครับ
ถ้ามันเป็นมามันจะโซมครับงัว
อืม
จะโซมกินหญ้าบ่ได้แล้วก็เดินบ่ได้
แล้วก็ละ lumpy skin นี่ยังยังยังต้องฉีดบ่
ละ lumpy skin นี่ผมผมบ่ได้ฉีดครับวัคซีนมันก็มีแต่ผมบ่อยากฉีดคือว่าถ้าถ้าฉีดผมฉีดแต่วัคซีนพวกกันเท้าปากเปื่อย แต่แต่ lumpy skin นี่ผมผมบ่ได้ฉีดถือว่าถ้าเป็นมาผมก็ใช้ไอ้ยาที่รักษาทั่วไปนี่ฉีดครับ
อืม ครับผมอ๋อ
ผมก็ไปปรึกษาไอ้พวกอ่าหมอเขาว่ายาตัวนั้นเขาใส่กับตัวตัวอย่างนั้นอย่างนั้นเอามาเอามารักษาเฉพาะหน้าได้ครับ
ครับ อืมอืม ครับผม ก็คือราคาแต่แต่แต่ละตัวนี่โทรมาสอบถามกันได้เนาะ
อ่า ได้ครับได้ครับ
ครับคุณพ่อทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์
เบอร์โทรจำบ่ได้ครับ
จำบ่ได้
ครับต้อง
คือสิได้ขายงัวบัดนี้
จักครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจดเอาเนาะครับ
ครับครับอยู่เบอร์เบอร์โทรอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่เครื่องอ่าอ่าครับ
อ่าครับ อยู่อยู่บ้านครับอยู่ในเครื่องครับ
ครับคุณพ่อสถานที่ตั้งนี่อยู่อยู่ไสครับ
อ่าคืออ่าที่ ของหัวผมอยู่ทุกมือนะครับอยู่บ้านลาดแค
บ้านลาดแค
ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับผม
ผมพ่อวรหอมหวนครับ
พ่อวอนหอมหวน
ครับพ่อวรหอมหวนครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับ